สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวหนังใน Netflix กันชื่อเรื่องว่า Pandora ก่อนอื่นเลยเราจะบอกก่อนว่าเราจะเป็น feel แบบรีวิวแบบเล่าให้เพื่อนฟังหรือแบบ spoil ถึงตอนจบเลยนะคะ เริ่มเลยก็คือโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์อย่างเงี้ยได้เข้าไปจัดตั้งในแหล่งชุมชนแล้วก็จัดตั้งมาหลายปีแล้วแล้วคือคนบางกลุ่มเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี้ยใกล้แหล่งชุมชน แต่ส่วนตัวพระเอกนำแสดงโดยคิมนัมกึนรับบทโดยแจยอกนะคะและเพื่อนๆได้เข้าไปทำงานโรงงานไฟฟ้าแห่งนี้ ก็คือเหมือนเป็น feel ว่าแบบคนแถวนั้นทำงานโรงงานอะไรกันแล้วก็ไปทำงานตามเขาอะค่ะ แต่ว่าโรงงานแห่งนี้คือแบบจัดตั้งโดยไม่ถูกต้องเลยก็คือแบบว่าโครงสร้างหรือแบบว่า อะไรที่ต่างๆค่ะมันไม่แบบว่าไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานทั้งสิ้นเลยส่วนตัวผอ.โรงไฟฟ้าที่ดูแลที่นี่ก็คือเหมือนว่าไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโครงสร้างโรงไฟฟ้าแห่งนี้เลยก็คือเหมือนว่ามีหน้าที่แบบว่าเซ็นๆแล้วก็กลับแค่นั้นค่ะ ส่วนตัวหัวหน้าโรงไฟฟ้าใช่ไหมคะก็คือแบบว่า เขาอะไม่เห็นด้วยว่าแบบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี้ย ไม่ควรจัดตั้งในที่แหล่งชุมชนเขาก็เลยแอบแบบส่งรายงานนะคะไปให้ประธานาธิบดีแบบว่าแอบส่งลับๆนะคะแต่ถ้าเขาแบบส่งเป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอนเขารู้ว่ายังไงประธานาธิบดีก็คือไม่ได้รับแน่นอนเขาก็เลยแอบส่งไป จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะได้เกิดแผ่นดินไหวที่ชุมชนแห่งนี้ทำให้แท่งอะค่ะ เกิดรอยร้าวขึ้น แล้วก็ พอทางโรงไฟฟ้ารู้เรื่องขึ้นก็ได้ส่งคนเข้าไป เชื่อมไอ้ตรงรอยแท่งที่มันร้าวแต่ว่าเชื่อมไปเชื่อมมามันกลับระเบิดอีกคือสองคนนั้นก็คือโดนระเบิดโดนสารเคมีส่วนพระเอกกับเพื่อนพระเอกอะที่อยู่ในทำงานอยู่ที่โรงไฟฟ้าแห่งนั้นก็คือเห็นว่าเขาหามสองคนนี้ออกมาจะพาไปลงมาแล้วพระเอกก็เหมือนแบบ flashback ขึ้นมาว่าแบบพ่อตัวเองก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกันแบบโดนกัมมันตภาพรังสีอะค่ะโดนแล้วก็ทำให้ตายพระเอกก็เลยแบบกลัวก็เลยแบบคิดจะหนีไปแต่ว่าเพื่อนก็เลยแบบว่าจะหนีไปทำไมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนก็เลยบอกว่าจะอยู่ช่วยเขาที่นี่เพราะยังไงที่นี่ก็คือบ้านมันพระเอกก็เลยแบบแบบก็เลยถ้าเพื่อนอยู่ที่นี่แล้วก็จะไปทำไมเราก็แบบไปช่วยเพื่อนดีกว่าก็เลยอยู่ด้วยกัน แล้วพอเสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้ทางโรงไฟฟ้าก็ได้ส่งคนไปอีกรอบนึงเพื่อไปเชื่อม ทีนี้ เชื่อมไอ้รอยร้าวตรงนั้นแต่ว่าเชื่อมอย่างนั้นก็คือไม่เป็นผลเลยเกิดระเบิดอันนี้คือระเบิดแบบครั้งใหญ่แบบว่าแบบไอ้ตรงข้างบนที่เป็นแท่งอะแท่งใหญ่ๆค่ะก็คือหายไปเลยก็คือระเบิดทุกคนในนั้นนะคือบาดเจ็บแล้วก็มีเสียชีวิตด้วยส่วนตัวพระเอกและเพื่อนพระเอกที่อยู่ในนั้นก็คือได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน แล้วพอทีเนี้ยค่ะ ท่านประธานาธิบดีได้รับรู้ข่าวอุบัติเหตุครั้งนี้เพราะตอนแรกที่ระเบิดแค่นั้นที่มีแค่คนบาดเจ็บ2คนอะประธานาธิบดีคือยังไม่รู้ข่าวนะคะแล้วพออีตัวนายกเองอะปิดข่าวทั้งตัวทั้งประธานาธิบดีเองแล้วก็ทั้งประชาชนคือไม่ให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ครั้งที่สองเนี่ยคือเหมือนแบบเป็นเหตุการณ์ใหญ่แล้วมันปิดไม่ได้แล้วประธานาธิบดีก็เลยรู้ข่าวนี้ประธานาธิบดีก็เลยสั่งอพยพคนทั้งเมือง แล้วก็สั่งให้นักดับเพลิงแล้วก็ พวกกู้ภัยเนี่ยค่ะเข้าไปช่วยเหลือ ระหว่างที่แบบเกิดเหตุชุลมุนครั้งนี้ใช่ไหมนะอีตัวนายกเองอ่ะก็เหมือนแบบว่าทำหน้าที่แบบสั่งการแทนประธานาธิบดีเลยก็คือในจังหวะนั้นก็คือประธานาธิบดีก็คือแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วไงคือแบบเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะมันเป็นโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เลยแบบว่าไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยจนแบบภรรยาของเขาอ่ะได้เตือนสติว่าแบบ แบบคุณต้องตั้งสตินะว่าแบบคุณต้องแก้ปัญหาอย่างนี้นะคุณต้องทำเพื่อประชาชนจนประธานาธิบดีแบบคิดได้ก็เลยแบบสั่งการแทนเลย แล้วก็ได้โทรไปหาหัวหน้าโรงไฟฟ้าแล้วก็ถามรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าแห่งนี้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นว่าแบบ เหตุการณ์มันคืออะไรและวิธีการแก้ปัญหามันเป็นยังไงหัวหน้าโรงไฟฟ้าก็ตอบกลับมาว่าก็คือต้องมีคนอะยอมเสี่ยงชีวิตอะเข้าไปซ่อมแซมมันอีกรอบนึง เพราะว่า ไม่งั้นทุกคนก็ตายอยู่ดี แต่ด้วยความที่ประธานาธิบดีรู้สึกผิดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยแบบว่าแถลงการขอโทษแล้วก็ขอร้องว่าแบบให้อาสาสมัครอะ ให้แบบเข้าไปซ่อมแซมในครั้งนี้ เพราะว่าเขาไม่สามารถไปสั่งการให้แบบว่าคนอื่นหรือแบบทหารอะเข้าไปในนั้นได้แล้วเพราะเขารู้สึกผิดว่าแบบรัฐบาลอะบริหารอะประเทศไม่ดีพอ เขาก็เลยไม่กล้าสั่งการส่วนตัวพระเอกและเพื่อนๆที่จากโดนระเบิดค่ะกำลังพักฟื้นอยู่ก็ได้เห็นแถลงการจากทางทีวี เพื่อนก็เลยคิดว่ามันอาจจะเข้าไปช่วยเขาเพราะว่ายังไงมันก็โดนกัมมันตภาพรังสีก็อยู่ได้ไม่นานอยู่ดี ก็เลยแบบว่าจะเข้าไปช่วย แล้วด้วยตัว ของเพื่อนแล้วก็พระเอกเองก็คือเป็นคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานอยู่แล้วก็คือรู้ดีกว่าใครแน่ๆว่าแบบอะไรเป็นอะไร ทั้งเพื่อนและพระเอกก็เลยจะเข้าไปช่วยซ่อมแซม และระหว่างที่เข้าไปซ่อมแซมค่ะแบ่งเป็นทีมหนึ่งกับทีมสองใช่ไหมทีมหนึ่งก็คือเข้าไปเชื่อมไอ้เหล็กที่เป็นแท่งก่อนให้มันปิดพอทีมหนึ่งเชื่อมไปเชื่อมมากลับระเบิดอีกครั้งหนึ่ง เป็นแท่งแบบมันแตกหนักกว่าเดิม จนทำให้แบบหัวหน้าโรงไฟฟ้าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เพราะว่า มันไม่รู้จะแก้ไขปัญหาได้แล้วนอกจากเชื่อมอย่างเดียวแค่นั้น จนแบบเขาแบบบอกว่าให้ถอยออกมาออกไปกันเถอะอะไรอย่างนี้ จนแบบพระเอกก็นั่งคิดไปคิดมาก็เลยคิดได้ว่าแบบถ้าเราปิดทางเข้าแล้วก็ระเบิดไอ้ตรงที่เป็นสารข้างใน เพื่อเป็นการปิดตายมันเลยอะไรอย่างนี้ แต่ด้วยความที่ว่ามันทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ ด้วยความที่แบบความดันก็แบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก็เลยต้องทำทีละอย่างก็คือปิดทางเข้า แล้วก็ กดระเบิด แต่ว่าไม่สามารถติดตั้งระเบิดอัตโนมัติได้ เพราะว่า มันแบบว่ามีแต่ความกดดันมากมายเลย พระเอกเองก็ต้องเป็นคนกดระเบิด ส่วนเพื่อนๆและหัวหน้าโรงไฟฟ้าก็ต้องเป็นคนปิดทางเข้า เพราะว่าตัวพระเอกเองเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ พระเอกเลยต้องเป็นคนกดระเบิด ทีนี้พระเอกก็รู้สึกว่าแบบตัวเองก็ไม่ได้อยากตายหรอกนะเพราะเองก็อยากมีชีวิตที่ดี แต่ว่าเหมือนทำไงได้ก็คือเหมือนต้องแบบจำใจ แล้วทีนี้พระเอกก็ได้กดระเบิดแล้วพระเอกก็ ตาย แต่ว่าสิ่งที่พระเอกได้ทำนั้นอ่ะก็คือได้หยุดการระเบิดนิวเคลียร์ได้จริงๆ นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือตอนจบ แล้วก็คือหลังจากนั้นทุกคนก็ใช้ชีวิตกันมีความสุข แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีไฟใช้ แต่ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี้ยจะระเบิดเมื่อไหร่ แบบจะมีอันตรายไหมอะไรอย่างงี้ ทุกคนก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี้ ถ้าสมมติใครชอบเรื่องแบบสายแบบเอาตัวรอดภัยพิบัติอย่างนี้แนะนำให้ไปดูเลยนะคะ มันเรื่องนี้จะสอดแทรกทางเรื่องการเมือง ถือว่าก็เยอะอยู่นะคะ แบบเรื่องการปฏิบัติงานการบริหารจัดการประเทศค่ะแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์นักดับเพลิงความร่วมมืออะไรอย่างนี้คือแบบเขาแบบอุปกรณ์แบบคือครบครันมาก ค่ะ ถ้าสมมติทุกคนแบบว่า ชอบเรื่องนี้หรือเคยดูมาแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ แนะนำให้ไปดูเลย ถ้าเกิดอยากให้มี EP ต่อไปก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ